เบิกนิดเด้อ ทำไมโคกเยอะจัง
9ครกค่ะ
9 ครก
แยกค่ะ แยกแมงดาแยก
อ๋อ อันนี้เป็นร้าน เอามาสองก็ได้ สองครก เออ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแม่
เริ่ม5 โมงจ้าเริ่ม 5 โมงเย็น
เริ่ม 5 โมงเนาะ ดูน้ำซุปนะครับ จะแสบไปนะ
หนองคายมีเจ้าเดียวนะคะ
เลือกแล้วได้ค่ะเลือกเลยเลือก
หนองคายมีเจ้าเดียว
ค่ะ
แล้วเราก็มาเซอร์ไพรส์ครั้งแรกที่มาหนองคาย
นะคะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ไปลาวกลับมา
อ๋อค่ะ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนค่ะ
ครับ เดินผ่านโอ้เป็นตาแซ่บแหละ
ลองชิมดูนะคะ โอกาส
แม่หิวนะ
กินได้หมดเลย
ลองสั่งเลย กระเพาะโอ้มีกับข้าวโอ้ปลาทูตัวใหญ่มากเลยนะ สะเดาเออเนี่ยอยากกินไหมเหรอ
เนี่ยเรากินกับอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็ไม่มีอะไรใส่นะ
เอาอะไรคะ
<laughs> นี่ซุปหน่อไม้อยู่ปะนั่น
มีค่ะ
โอ้มันจะแซ่บเลยนี่อยากกินอยู่เนาะ นี่ เอาเลย
ซุปหน่อไม้ซุปเห็ดซุปมะเขือซุปขนุนค่ะ
เอาไปซุปหน่อไม้อันนึงแม่
ซื้อของใส่เซเว่นไง
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดครับเผ็ด
ซุปหน่อไม้เผ็ด
แซ่บๆไปเลย
หน่อไม้
แม่นครับ
เผ็ดยังบ่
เบิกนิดเด้อ ทำไมโคกเยอะจัง
9ครกค่ะ
9 ครก
แยกค่ะ แยกแมงดาแยก
อ๋อ
เอาเปลี่ยนอย่าง
อันนี้เป็นร้าน อันนี้เขาเรียกแถวไหนครับเนี่ย
นะคะ
เขาเรียกแถวไหนครับตรงนี้
อันนี้ ไกลๆก้นไปเหรอ
ตัว
ถนนประจักษ์วะ
ถนนประจักษ์
ตรงข้ามปั๊มปตท ตรงข้าม
อยู่หน้าปั๊มปตทเลยนะครับเราสั่งซุปหน่อไม้ อันนี้จะเป็นตลาดแรงเนาะ ตลาดตอนเย็น
อ่ากับข้าวตอนเย็น
กับข้าวตอนเย็นอย่างเดียวไม่เอาอะไรอีกไหม แต่เราก็ไม่มีอะไรใส่นะ ร้านเขามีถ้วยใส่ไหม <laughs> ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหา โอ้ไปตากินเนาะ
เอาเป็นเขาทำยังไง
เอาค่ะ
เปิดไฟหน่อยสิมันมืด
เอาเผ็ดไหม
เขา
ไม่เผ็ดมากนะ
เอาแซ่บๆนัวๆ มีอยู่9 ครกนะครับก็จะแยก ปลาร้าแมงดา
ค่ะ
สุดยอด นี่จะผักเต็ม
ขาวนาบ้านเรานะ
เนี่ยเอา ขาวนาบ้านเรานี่ผักเขามีเยอะมากเลยนะ
ก็เราผัก
นี่ผัก
ผักสดผักลวกค่ะ
ขายยังไงครับแม่
ถุงละ10 บาทค่ะ
โอ้ถุงละ10 บาทหมดเลยนะ เอาดิเอาดิ
อันนี้ก็แม่บาท ข้าวหุ่นข้าวหน้าตรงนี้ข้าว
แม่
ไปเก็บก่อน
เจียวบองเจียวบองนะ ถุงละ10 บาทหมดนะครับเพื่อนๆ
เอาข้าวไหมคะข้าวเหนียวข้าวสวยค่ะ10 บาท 20 บาทค่ะ
ข้าวเหนียวข้าวสวยก็มีนะคะร้านเดียวกันค่ะสั่งเลย
เอาไหมข้าวสวยแหละ
เอาข้าวสวย พ่อข้าวเหนียวแล้ว
ข้าวสวยนี่แหละ
เอาข้าวสวย เอากี่ถุงดีคะ
จะแซ่บเลยจะไปลุ้น
10 บาทค่ะ 10 บาทค่ะ น้องไม่เอาถุงเดียว
เอามาสองก็ได้ สองถุง
เอาทั้งหมด30
เออ ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงแม่
เริ่ม5 โมงจ้าเริ่ม 5 โมงเย็น
เริ่ม 5 โมงเนาะ โอ้ยน้ำซุปนะครับ จะแซ่บเลยนะ
หนองคายมีเจ้าเดียวนะคะ
เลือกแล้วค่ะเลือกเลยเลือก
หนองคายมีเจ้าเดียว
ค่ะ
แล้วเราก็มาเซอร์ไพรส์ครั้งแรกที่มาหนองคาย
นะคะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ไปลาวกลับมา
อ๋อค่ะ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนค่ะ
ครับ เดินผ่านโอ้ยตาแซ่บแหละ
ลองชิมดูนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ได้ครับได้ เดี๋ยวหาตังค์จ่ายแม่เขาก่อน
ไม่
<laughs> นะครับเพื่อนๆก็ได้แล้วกับข้าวตอนเย็น นะเหมือนบ้านอยู่ตอนนี้ แต่จริงไม่ใช่นะครับ ก็ร้านนี้นะถ้าดูจากชื่อนี่น่าจะเป็นร้านแม่ปานีนะ ร้านแม่ปลานะครับน้ำพริกตามสั่ง
ผักเอาเลยนะ
ครับ ไปก่อนเด้อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ตรงนี้หนองคายนะเมื่อกี้ถามแม่แม่บอกว่าน่าจะโซนถนนประจักษ์นะครับ ก็ ก็ถึงปากซอยน่าจะเป็นถนนพระไสยนะครับ ก็เลยจากกสหนองคายมานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับอุ๋ยจะเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ